วันนี้นะคะพลอยก็จะมาทำเมนูขนมค่ะที่ทำจากข้าว หลายๆคนอาจจะงงว่าแบบเราเอาข้าวมาทำขนมได้ยังไง แล้วที่แปลกกว่าคือเราจะใช้ข้าวต้มกุ้ยมาทำขนมเค้กค่ะ สวัสดีค่ะพลอยค่ะ เมนูนี้นะคะก็เลยมีชื่อว่าเค้กข้าวต้มกุ้ยค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ จะได้รู้ว่ามันง่ายมากแค่ไหน เราจะมาเริ่มทำตัวเค้กกันเลยนะคะ อันดับแรกเราจะตีเนยกับน้ำตาลทรายก่อนค่ะ อันนี้ก็เป็นเนยนะคะ ที่เราแบบทิ้งไว้ให้เขานิ่มขึ้นนิดหนึ่ง อันนี้เนยนะคะ ของพลอยที่ทิ้งไว้ข้างนอกเนี่ย เพราะว่าพอดีว่าเราอะใช้ตะกร้อแบบนี้มันจะตีง่ายค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าจะให้เนยมีประสิทธิภาพเนี่ย มันควรจะเป็นเนยที่เย็น เวลาตีเขาจะขึ้นฟูได้เร็วกว่า ต่อมานะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็เริ่มตีเลยนะคะ เวลาสังเกตนะคะก็ดูที่สีของเนยนะคะ เวลาที่มันใช้ได้เนี่ยสีจากสีเหลืองที่เราเห็นเนี่ยเขาจะกลายเป็นสีออกขาวค่ะ แล้วก็ตัวน้ำตาลทรายเนี่ยเกล็ดเขาจะเริ่มละลายแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะค่อยๆใส่ไข่ไปทีละฟองค่ะ เพราะว่าการที่ของเหลวแบบนี้กับเนยเขาจะเข้ากันได้เนี่ยมันต้องใช้ปริมาณทีละน้อยๆ เวลาถ้าเราใส่หมดไปปุ๊บแล้วเราตีเนี่ยบางทีมันจะเหลวกว่าการที่เขาจะผสมเข้ากันได้ดีเนี่ยมันจะใช้เวลานานกว่า อันนี้คือถือว่าเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่วิปครีม 1 ช้อนค่ะ แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ 1 ช้อนชา แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จะเป็นถึงตาของแห้งและเวลาใส่แป้งนะคะพลอยก็จะร่อนก่อน เพราะว่าเวลาเราทำเค้กเนี่ยถ้าเราไม่ร่อนแป้งพอเราคนเขาเนี่ยเราไม่ชัวร์หรอกว่าเขาเข้ากันหรือเปล่า บางทีแป้งจะจับกันเป็นก้อน แล้วเวลาสุกออกมาแล้วเนี่ยจะกลายเป็นไตๆ แล้วก็อันนี้เบกกิ้งพาวเดอร์นะคะ เบกกิ้งโซดา แล้วก็เราใส่เกลือนิดหน่อย เรียบร้อยนะคะ ต่อมานะคะ พระเอกของเราเลยก็คือนี่เลยข้าวต้มกุยค่ะพลอยทำจากพนมรุ้งกูแม่ข้าวหอมมะลิใหม่ 100% ค่ะ ซึ่งเป็นข้าวหอมมะลิที่มาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มีเม็ดที่เรียวยาวเท่ากัน ที่สำคัญคือทั้งเหนียวนุ่มเป็นพิเศษด้วยค่ะพลอยนะคะจะตักออกมาแค่ตัวข้าวนะคะ เราจะเสด็จน้ำไว้ เราจะไม่เอาน้ำมานะคะ เพราะว่ามันจะให้ตัวเค้กของเราเนี่ยยิ่งแฉะเข้าไปนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นข้าวต้มที่เป็นอาหารเช้าที่เราเหลือไว้นะคะ เราก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เอามาทำขนมนี่แหละพลอยว่า เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะตีให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง คือการที่เราเอาข้าวต้มเนี่ยค่ะมาใส่ในเค้กของเราเนี่ยจริงๆ base อันนี้มันคล้ายๆกับ butter cake แหละแต่วันนี้พอเราใส่ข้าวต้มไปเนี่ยมันจะมีความเหนียวหนึบอันนี้ก็คือเสร็จหมดแล้วนะคะไม่ต้องกลัวว่าแบบมันจะดูไม่เข้ากันคือมันจะยังมีความเม็ดอยู่แต่ว่าถ้าใครอยากให้เนื้อมีความเนียนขึ้นอาจจะเอามาปั่นก่อนแล้วค่อยใส่ไปในตัวเค้กก็ได้ค่ะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะวันนี้ใส่พิมพ์แล้วก็เข้าอบกันค่ะพลอยใช้เป็นพิมพ์ที่สามารถดึงอย่างนี้ออกได้ แล้วก็รองด้วยกระดาษไขนะคะก็ตัดให้พอดีกับตัวก้นพิมพ์นะคะ เราก็เทลงไปได้เลยเราจะใส่ประมาณ2/3ของพิมพ์นะคะเวลาในเตาอบมันจะฟูขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะยุบตัวลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเผื่อได้พอใส่พิมพ์เรียบร้อยนะคะเราก็จะเกลี่ยให้เขาเนี่ยเข้ากันโดยการที่แบบเอาสเปตูล่าเนี่ยค่อยๆดันให้เขาชิดทั่วทุกขอบทุกด้านนะคะเสร็จแล้วอาจจะเคาะเพื่อไล่อากาศ เท่านี้ก็พร้อมที่จะเข้าเตาอบแล้วค่ะ อันนี้นะคะพลอยก็อบที่ไฟบนล่างนะคะ175 องศา 45 นาทีค่ะอย่าลืมนะคะต้องเปิดเตาอบก่อนเพราะบางทีเนี่ยเตาอบอุณหภูมิยังไม่ได้แล้วเราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้การขึ้นตัวของเค้กเนี่ยเสียค่ะระหว่างนั้นนะคะเราก็จะมาทำตัวช็อกโกแลตซอสค่ะแล้วก็ผลไม้เพื่อตกแต่งแล้วก็ทานคู่กับตัวเค้กค่ะขั้นตอนการทำซอสนะคะมันจะคล้ายๆกับช็อกโกแลตกานาชแต่ว่าเราจะใช้ปริมาณของวิปปิ้งครีมที่เพิ่มขึ้นเพื่อทำให้ตัวช็อกโกแลตเนี่ยไม่เซ็ตตัวค่ะ 1 วิปปิ้งครีมเทลงไปในถ้วยที่เราจะเอาเข้าไมโครเวฟนะคะแล้วก็ช็อกโกแลตอันนี้พลอยเลือกเป็น dark choc ค่ะเสร็จแล้วนำอันเนี้ยไปใส่ไมโครเวฟอุ่นประมาณ 40 วินาทีแล้วก็ออกมาคนค่ะถ้ายังไม่ละลายค่อยใส่ต่อค่ะเราอยากใส่ทีเดียว1นาทีนะเพราะว่าบางทีเนี่ยพอช็อกโกแลตเดือดมากไปมันจะกลายเป็นไหม้ วิธีเช็คนะคะเดี๋ยวเราจะเอาช้อนมาคนนี่ค่ะสังเกตดูว่าตัววิปปิ้งครีมเนี่ยเริ่มร้อนแล้วนะคะตัวช็อกโกแลตเริ่มละลายแบบนี้คือได้แล้วนะคะเราก็จะคนต่อไปเรื่อยๆจนตัววิปปิ้งครีมกับช็อกโกแลตเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันค่ะพอใกล้ๆจะได้นะคะสังเกตดูว่า เนื้อเขาเนี่ยสีจะค่อนข้างเสมอกันแล้วก็ตัวของวิปปิ้งครีมเนี่ยเริ่มข้นขึ้นค่ะเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนระหว่างนั้นเราจะหั่นผลไม้ค่ะ เราก็จะเสิร์ฟคู่กับสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็บลูเบอรี่ อันนี้นะคะก็เป็นเค้กที่เราอบไว้ 45 นาทีแล้ว สังเกตดูตัวของเนื้อเค้กเขาจะแบบมีความสีเข้มขึ้นค่ะ แล้วก็จะดูกรอบข้างนอก เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เขาหายร้อนนะคะ มันจะได้เซ็ตตัว พอเย็นแล้วนะคะ เราก็จะอย่าเพิ่งดึงออกนะคะ เราต้องแซะก่อน แซะด้านข้างให้รอบนะคะ แล้วก็แกะออกนะ พอออกนะคะ เหลือตรงฐานเราจะใช้มีดที่ค่อนข้างยาวนะคะ แซะด้านล่างนะคะ แล้วก็ค่อยๆยกขึ้นมา ค่ะ เดี๋ยวพลอยก็จะหั่นนะคะ ขั้นตอนการจัดจานนะคะ เดี๋ยวเราจะโรยไอซิ่งด้านบนตัวเค้กก่อนเพื่อให้ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้น ต่อไปก็ช็อกโกแลตซอสนะคะ ก่อนที่เราจะมาราดเนี่ย เราคนอีกครั้งหนึ่งก่อน เพราะว่าหน้าเขาเนี่ยจะเป็นฟิล์มก็ราดเลย แล้วแต่ชอบนะว่าอยากจะราดแบบไหน แล้วก็ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่ค่ะ ค่ะ ตัวของผลไม้กับช็อกโกแลตซอสเนี่ยแล้วแต่เลยนะคะ จะใส่เยอะใส่น้อยค่ะ ต่อไปนะคะพลอยก็จะตกแต่งด้วยใบเล็บครุฑ เสร็จแล้วนะคะสำหรับเค้กข้าวต้มกุ้ยค่ะ ถ้าสังเกตดูดีๆนะคะ ที่ตรงตัวชั้นของเค้กเนี่ยเราจะเห็นข้าวต้มที่ยังเป็นเม็ดอยู่ เนื้อเขาจะแน่นขึ้นทั้งจานนะคะ ทานได้ทุกอย่างเห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ที่สำคัญคือใครจะรู้ว่าเค้กเนี่ยทำจากข้าวต้มกุ้ยถ้าเราไม่บอก ไว้ลองไปทำตามกันดูได้นะคะ